ครับก็วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีปรากฏการณ์ ดวงจันทร์บังดาวอังคารนะครับ เห็นได้ทั่วประเทศ อันนี้ผมตั้งพิกัดเอาไว้ที่กรุงเทพนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเร่งเวลา กัน อันนี้เป็นการเร่งเวลาให้เร็วผิดธรรมชาติสักหน่อยนะครับ จริงๆแล้วมันมาช้า ดาวอังคารนะครับ มาแล้ว ส่วนที่มันนะครับจะเข้าทางด้านมืดของดวงจันทร์นะครับผม อ่า เวลาประมาณนั้น แล้วก็จะออกทางด้านสว่างของดวงจันทร์สักครู่นะครับ อ่า มาแล้วครับผม อ่า ทีนี้ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูใหม่ เดี๋ยวเราจะมาซูมดูดาวอังคารกัน อืม นี่ครับก็คือดาวอังคาร จะมีดวงจันทร์บริวาร อยู่ เอ่อ กี่ดวงผมก็ลืมแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวเรามาเร่งเวลาให้ จะไปให้ดวงจันทร์บังใหม่อีกที โอ้ มาเร็วมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่มนี้ให้เวลาเดินเป็นปกตินะครับ เราจะได้เห็นธรรมชาติของการบังชัดเจน อันนี้หากมองด้วยกล้องโทรทัศน์ ดูนะครับ ขอบล่างของจอ เดี๋ยวดวงจันทร์ของโลกจะบังดวงจันทร์ของดาวอังคารก่อนนะครับ <laughs> มายังล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวซูมออกอีกสักหน่อย อ่า ใกล้แล้วครับผม อืม ใกล้แล้วนะครับ นี่เป็นการธรรมชาติของการบัง เดี๋ยวดวงจันทร์ของโลกจะบังดวงจันทร์ของดาวอังคาร ชึบ อืม บังไปแล้วหนึ่งดวง บัง ดวงที่สองก็บังตามกันไปนะครับ ทำไม อ่า ต่อไปเป็นคิวของดาวอังคาร เอาละครับ ค่อยจะมิดดวงแล้ว บังเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูตอนเร่งเวลาไป อ่า จนตอนมันออกแล้วกัน ยึบ นี่โปรแกรมในระบบติดตามว่าดาวอังคารอยู่ส่วนไหนของด้านหลังดวงจันทร์ มาออกทางด้านไหน อ่า ใกล้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวดวงแน่นอนว่าดวงจันทร์ของดาวอังคารก็จะโผล่ออกมาก่อน มาออกทางด้านเรียกว่าด้านสว่างของดวงจันทร์นะครับ ใกล้แล้วครับ อืม อ่า ดวงจันทร์ดีมอสโผล่ออกมาแล้ว อ้าว ดาวอังคารออกมาก่อน ส่วนดวงจันทร์อีกดวงหนึ่งของดาวอังคารเริ่มจะเข้าไปหลบอยู่หลังดาวอังคารซะแล้ว อืม โอเค ถือว่าสิ้นสุดปรากฏการณ์โดยสมบูรณ์ครับ และอย่าลืมชมนะครับ วันที่ เอ่อ สิบเจ็ด เมษายน หลังวันสงกรานต์นิดหน่อย ปรากฏการณ์นี้จะสวยงามขนาดไหน นะครับ